ดุด้วยนะ อ้าปากเลย ดุด้วย ไปนะ เอาไปปล่อยนะ ให้เดินลงไปนะ ไปไป ติดตะข่ายดิ เต่าอะไรมีตัวเลขไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ มีเลขไหมครับ
ตัวเลขอะไร
มันมีเลขอะไรดู อย่าเพิ่ง
อ๋อข้าวโพด ถูกเหรอ
ให้ดูเลขกันนะ มีเลขอะไรไหม มีเลขอะไรไหมครับ อันนี้เหมือนเลข อันนี้เหมือนเลขอะไรเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เหมือนเลขห้าหรือเปล่า เนี่ย มีเลขไหมครับ เดี๋ยวสิ จะช่วยชีวิตได้ยัง เหมือนเลขห้ากับเลขสองนะครับ ตรง ผมจับมือนึงนะ เนี่ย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  เห็นไหม เขาดุด้วยนะ เขาดุด้วยครับ ไม่เต่าอะไรเนี่ย ทำไมมันกระดองมันสูงจัง
ไม้เต็มเลยเหรอ
เดี๋ยวจะช่วยชีวิตหรอก ให้ดูก่อน ไป เอาไปปล่อย ลงได้ไหมอะ ลงได้ไหม ปล่อยคืน แล้วอย่ามาติด ตะคงตะข่ายเขาอีกนะ เอาไป ไปเลย ไปสิล่ะ ไป ไปแล้วครับ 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 ไปแล้ว ไปเลย ไปแล้ว ถ้าเป็นตะภาพก็จะไปเลี้ยงอยู่ อันนี้เป็นเต่า